คนด้วยความเป็นสาย support ตลอดเวลา
สาย support เหรอ
สาย support กันตลอด
อ๋อ ครับ
ล่าสุดเลยดีกว่าฮาโลวีนยังไง
อ๋อฮาโลวีนสไปเดอร์แมน
ฮาโลวีน
เอาจริงๆนะไอ้นี่พูดตรงนี้เลยพี่อาจจะไม่รู้คือตอนแรกเขาบอกว่าฮาโลวีนเนี่ยอยากเป็นอะไรจะถ่ายแบบคอนเซ็ปต์แบบไหนอะไรเงี้ยคือผมอะ เลือกเล่นๆเลยเพราะผมชอบสไปเดอร์แมนพอดีแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเข้ากัน ก็เลยงั้นสไปเดอร์แมนไหมอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเป็นไปได้ แต่เขาก็เออได้เอาผมก็งงว่ามันเป็นไปได้ได้ไงก็เขาตามใจครับใช่ใช่
คือจริงๆผมก็ไม่ ผมก็ไม่ได้ตามใจหรอกคือผมก็พยายามจะไปหาธีมอื่นมานำเสนอน้องเขาแล้วแหละแต่ว่าผมผมเองก็หาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า อ่า
อ่ะมันก็เป็นความชอบของวิลเลียมด้วยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอะไรใหม่ๆก็ลองดูอะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วก็ก็เลยลองไปคุยกับทีม กับทีมดูว่าแบบเออแบบทำออกมาแล้วมันจะแบบตรงเล็บไหมหรือว่าชุดหรือแบบกราฟิกเขาจะหาได้ในในแบบที่เราแบบอยากทำไหมอะไรเงี้ยครับผม
อืม อ่า ใช่ใช่
เป็นไงบ้างพอออกมาแล้ว
ใช่ก็โอ้ตอนแรกอ่ะเราคิดตอนตอนแรกเรากลัวว่ามันจะเข้ากันไหมแบบมันจะแบบมันจะไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเห็นกระแส feedback แฟนๆก็รู้สึกว่าโอเคมันมันดีมากก็ดีใจที่ทุกคนชอบมากครับใช่
ใช่
ใจเราสองคนไหมคะพอทำออกมาแล้ว
ชุดดีเลยครับชุดดีมากเพราะจริงๆตอนแรกเนี่ยคือยื่นเล็บเป็น
อืม
The Amazing Spider-Man ก็คือเป็นผมเป็น Spider-Man เพชรเป็นกิ้งก่า แต่แต่แต่อาจอาจจะเป็นไม่ไม่ตามใจ <laughs> เรื่องนี้อาจจะขัด
ผมไม่เป็นผมไม่เป็นกิ้งก่าแน่นอน
ใช่ก็ก็คือแบบแล้วก็หาเล็บไปเรื่อยๆจนแบบเป็นสไปเดอร์แมนทั้งคู่ใช่ครับ
อืมครับผม
อาจจะเป็นคนละเวอร์ชัน
จริงๆวันนั้นเขา joy มากวันที่ถ่ายคือ
ใช่
เรานัดกันทุ่มหนึ่งอ่ะตอนแรกต้องเสร็จประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเพราะว่าอีกวันหนึ่งผมก็มีบินเอ่อ มีไปทำงานเช้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีไปทำงานเช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่คือเราอ่ะถ่ายกันถึงแบบตีหนึ่งตีหนึ่งแบบสิบห้าเลยอ่ะ
ครับ
ใช่แต่ว่าปกติอ่ะก็คือจะงอแงกันแล้วแต่แบบวันนั้นก็คือ joy กันมากแบบ
จอยมากไปวิ่ง
ดีดมากวิ่งวิ่งออกจากตูไปริมถนนใส่ชุดสไปเดอร์แมนกันไป เอาดออะไรอย่างเงี้ยใช
ใช่ผมมีความสุขมากวันนั้น
่
เป็นวันที่แบบว่าคือถ้าถอดหน้ากากออกก็คือยิ้มอยู่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ทำงานมาไม่เคยเห็นวิลเลียมสนุกขนาดนี้ <laughs>
<laughs> เออ
เรื่องต่อไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยเหรอครับ
เรื่องต่อไป โหถ้าถ้าสมมติได้เนี่ยก็ดีเลยครับผมเราเราสองคนรับนะครับสมมติ
<laughs> มาเวลติดต่อมา
นักสู้พันข้าวเหนียวอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้โหคมแฝก
เทศกาลต่อไปต้องมีคอนเซ็ปต์อื่นๆแล้วใช่ไหม
โหจริงๆก็ต้องหาต่อไปเรื่อยๆครับแต่ว่าจริงๆครั้งหน้าก็คิดว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นใช่ครับใช่
ครับผม อะไรนะครับ
อยากเห็นเทศกาลสงกรานต์
เพื่อสงกรานต์
อ่า
แต่ปีหน้าอีกทีนึงไง
คิดว่าปีใหม่
มัน
ป่ะมีคิดไปยัง
คริสต์มาสปีใหม่จริงๆมีคลิปไปแล้วบ้างคริสต์มาสใช่ครับใช่
ใช่
อ่าเรื่องเรื่องหน้าสไปเดอร์แมนอาจจะยังแต่ว่า เหมือนแบบว่ามีคนเขาไอ้นี่กันมาว่า เอ๊ะรักแห่งสยามจะเป็นวิลเลียมหรือเปล่านะ จากที่พี่มาเดี่ยวเขา
อ๋
อ๋อ
แบบเออ
อ
อ่ะจริงๆอ่ะผมผมเห็นกระแสเยอะมากเลยจริงอ่ะผมพูดตรงนี้ผมไม่ได้เล่นครับไม่ไม่ได้เล่นจริง
ยังไงเซ จริงเหรอ เดี๋ยวว่าเปิด line up มาเซอร์ไพรส์นี่
ๆไม่ต้องเออเซอร์ไพรส์แน่ไม่มีผมแน่นอน
อ่าเอสว่าไงเขาอะไรมาไหม
น้องพูดยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ผมพูดความจริงตลอด
ใส่ support ว่า
พูดความจริงตลอดระวังนะโดนหลอกนะเนี่ย
ใช่ไหมไม่ไม่ใช่เลยเหรอไม่เกี่ยวไม่มีใครมาคุยพี่ออฟไม่มาคุย
ไม่ใช่ ไม่มีไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้กับผมเลยนอกจากแฟนคลับ
อ่าหรือว่าเขาแบบยังแบบ
ใช่
ให้ปิดปิดอยู่อะไรเงี้ย
เออไม่ไม่ไม่รู้ไม่มี
ไม่ไม่
เลิกลักปะเลิกลักปะ
เลย
ไม่นะ
แต่ว่าแต่ว่ารู้ใช่ไหมว่าคือเรื่องที่เขาแบบว่าเอ่อชื่ออะไรบ้างในนั้นตัวละครชื่ออะไรบ้าง
อ๋อยังยังยังไม่ยังไม่ทราบยังไม่รู้ว่าไปเกี่ยวกับอะไรครับใช่
ไม่รู้เลย ไม่รู้จริงเหรอ
จริงๆไม่รู้จริงๆครับ
ไม่มีพิรุธเลยนะเอสเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ผมพูดความจริงผมไม่เคยโกหก
เห็นโทนเสียงกับสไปเดอร์แมนเมื่อกี้มากเลยนะ
อ๋อจริงเหรอครับ
ไม่เรามาในแบบ feel แบบคามขึ้นไงคามขึ้นเพราะเราพูดความจริง
คุยเรื่องจริงจังก็
เออใช่
ก็ต้องแบบโทนเสียงต่ำลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านี่จริงจังลองจริงจังเลย
อืม อ๋อ
สับขาหลอกจริงจังเลย
<laughs> ไม่สับขาหลอกอะไรที่เราบอกแล้วเราก็จะบอกครับใช่
line up นี้ได้เจอกันไหมคะ
คิดว่าถ้าเอ่อถ้ามีอีเวนต์เราต้องได้เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นงานค่ายครับผมทุกคนต้องไปอยู่แล้วใช่ครับ
งานค่ายเราต้อง support อยู่แล้ว
ตอบก่อนใคร แสดงว่าอาจจะต้องมีประกาศอยู่แล้วแหละถูกไหม
ใช่ครับผมต้องประกาศเพราะว่าเพราะว่าเราต้องมีคนเข้าไปดูในฮอลล์อยู่แล้ว
ก็ ใช่ครับ
ไม่แต่ประกาศแบบเราขึ้นไปทงเวทีอะไร
ไม่ไอ้นี้ไม่ผมจะไปดูพี่ๆทุกคนที่แบบว่าเล่นเล่นเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราเราชอบ งานแถลงข่าวมากๆเลยนะครับได้เจอพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
พี่ชอบบรรยากาศแบบมาคุ้มเลยอ่ะ ทุกคนซีเรียสเลยอ่ะ อย่างนี้เลยใช่ไหมอย่างนี้เลยใช่ไหมห้ามเลยใช่ไหม
อ๋อต้อง
ห้ามหล่นเลยใช่ไหม
ไม่ต้องใส่แมสก็ได้ครับไม่ต้องไม่เป็นไร เราโชว์หน้าของเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เอาแต่ว่าเจอแน่ๆแต่ว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน หมายถึง line up เจอแน่ๆ
เจอแน่ๆครับผมเพราะว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี ต้องผลิตซีรีส์ทุกปีครับ
ใช่
ของเราสักกี่เรื่องดีนะ
อะไรนะครับ
ของเราสักกี่เรื่องดี
อุ้ยไม่รู้เลยครับผมใช่ก็ต้องรอดูของ line up ครับผมแต่ว่าปีนี้เห็นแบบไม่ไม่เสียชื่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แน่นอนครับ
อ่ะเอาเรื่องที่ปล่อยออกมาก่อนเลย มีสติในพื้นที่อ่าสองสาม
ครับผม มีสติหน่อยคุณทีนะครับผมวันนี้วันอังคารใช่ไหมครับ
วันนี้วัน
วันนี้วันพุธก็อีกสาม
หลงวันหลงปีมาก
อีกสามวันทุกคนได้ดู อี พี หนึ่งกันแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับซีรีส์มีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมก็ถ้าใครมีตั๋ว
เออ
Premiere Night ของ บี แอนด์ ที นะครับผมก็สามารถไปเจอกับปอนด์ภูวินได้นะครับที่ เอ็ม ซี Hall ครับ
อ่ะ ฝากคิดว่าปีใหม่มีแบบ plan เทิร์นอะไรกันไหมเราสองอุ้ยตาโตใช่นะ
คริสต์มาสปีใหม่จะมีธีมอะไรให้พี่เห็นไหม
จริงๆอ่ะธีมอาจจะยังบอกไม่ได้เพราะเราก็คุยคุยกันแบบหลายๆอย่างมากๆครับใช่ก็อยู่ที่แบบว่าลงเอยที่อันไหนแล้วกันใช่ครับใช่
อ่าแสดงว่าเห็นแน่
ใช่
พอเลยนะ
ไม่มันต้องมีของขวัญเทศกาลเทศกาลปกติเราสองคนแบบมีของขวัญตามเทศกาลไหม
ก็อย่างปีที่แล้วเราก็ไปจับฉลากกัน
ใช่
ก็มีแลกของขวัญกันกับกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยครับผมมีแบบมีคนอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
มีพี่อู๋มีออฟโรดมีตุ้ยมีอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
เป็นปาร์ตี้ย่อมๆใช่ครับ
ใช่เป็นปาร์ตี้คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ก็อยากให้มีเหมือนเดิมครับผม แต่ก็ต้องรอดูว่าคิวของแต่ละคนจะ match กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อื่ม
แต่แต่พี่คาดหวังวิลเลียมแล้วนะว่าจะแบบยื่นเล็บอะไร ยื่นเล็บอะไรวันนั้นจะแบบมีชุดเชิ้ตอะไรหรือเปล่า
ก้านกล้วยก้านกล้วย ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ไหมพี่เอ็มได้ไหมครับ
ก็ก็
เดี๋ยวผมเป็นก้านกล้วยให้
ไม่เป็นไร
ชบาแก้ว
ชอบเลยดิ
<laughs>
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ